เออแต่มันดีเหรอวะ
แต่วันนั้นอะมึงไปเลือกมาเนี่ยไอ้เหี้ยเขาเล่น The Nurse ด่านเนี่ยไอ้สัตว์
หัวกลวยหัวกลวย
ด่าน ด่านไอเด็กเหี้ยนั่นปะน่ะที่กูเตะ
ใช่ไม่ใช่
ด่านโอนี้
สักพักโอนี้มาจริงนะเครียดเครียดเลยนะ
เนี่ยเอ้ย
ไอ้นี่ไอ้หัวสามเหลี่ยมอะหัวกลวยอะไซคิวบัสอะไรสักอย่างเนี่ย
นะ
เสียงดังกูฟังอยู่เสียงดังกูฟังอยู่
พีระมิดเฮดอะนะ
เอาไปเจอรถแห่เอาไปเจอรถแห่เอาไปเจอรถแห่
กีมันขึ้นอยู่
สาลี่ฝากเอาตัวไปไว้ใน
มันมองกู
stream หน่อย
เออโดนหนึ่งแล้วกูไอ้
เบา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 
เฮ้ย
เออเป็นตัวอะไรพีระมิดเฮดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้โอ้ยโอ้ยไอตัวที่มันฟันทะลุกำแพง กูโดนซ่อมแล้วคนแรกเลยเหี้ยไอ้กดเพื่อนนี่กูไม่ได้มีผลเหี้ยเลยทีเนี้ย
ซ่อมอ้าว <laughs>
ไปฉายมาสองหน้ามันดิ ไม่ต้องขู่วะ
ส่องไงล่ะอยู่ตั้งไกล
โดนไปได้หนึ่ง ไปหามึงแล้วสองคนอ่ะเข้าบ้าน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 ทางประตูบ้าน
เฮ้ย มามา เร็วเร็วเสร็จเสร็จเสร็จ เออ
อยู่รอบกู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 
แหม
ใกล้กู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 
เห็นเห็นเห็น
ใกล้กูใกล้กูเลยใกล้กูเลยใกล้กูเลย
นี่แน่
กับกูอยู่กับกูอยู่กูไปปันไปปันต่ออยู่กูมันเห็นเห็นสาวเสื้อดำแล้วเห็นสาวเสื้อดำแล้วเข้าบ้าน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 ดักแล้วดักแล้ว
แล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ย ได้ใครมา เอ
โอ้โห
อ
ยื้อไว้กูจะซ่อม กูจะซ่อมตรงเนี้ยก่อนกลาง
เออ หัวมันอยู่ไหนวะ
หัวมันอยู่ตรง
ส่องไม่เจอ
คอมันต้องเล็งตรงคอมัน
หาหัวไม่เจอ
เฮ้ยช่วยปะ
ไม่นะ เออ
เอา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 
เออตามมาดิ ตามมาดิ
คนไปช่วยมึงยังสิ
ยังยังยังลากไปลากไปลากไปสวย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 
ไป
มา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 
ปั่น
เจ็ดแปดเก้า
เออ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
เออ โอ๊ย <laughs> เอ้า
เป็นกูกูก็เบื่อ
เฮ้ยโมลี่เหรอ อ๋อขัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยมันมานะ มันมานี่นะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วย
มันมานี่นะ
อยู่ไหนวะเสียงเสียงเสียง
ไม่มีไม้
เสียงอยู่ไหน
ไม่มีไม้
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงดูใน map ดูใน map
เออ ไม้ไม่มี
ตรงนู้นเลยเหรอ
เชี่ยไม้หายไปไหนหมดเนี่ย
ตามกูมันตามกูมันตามกูมันตามกู
ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วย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 
รอดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาช่วยสินแป๊บนึง
เออ
พี่อยู่ใกล้พี่อยู่ใกล้พี่ช่วยเอง พี่มีเข็มด้วยกูแทงให้เลยก็ได้
เดี๋ยวเราสองพี่น้องขายของให้คองแล้วนะเว้ย
เฮ้ยมันมาว่ะ เพ่นก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยกระโดดมาข้างมันเลยสัตว์เออ
วิ
สาวผมบอล
โอ้โห
เออ
ตีอย่างไกลไอ้เวน
สุดยอดไปเลย โอ้โหมาทางนี้ละ เวน ที่เวนครบไว้
เออฟาร์มต่อ
เออ เออไม่รอดนี่แน่
เหี้ยกระเด็นไปดิ
ดี
มาแล้วสาวเสื้อแดง
โอ้โห
เออด่านเดิมด้วย
เลยด่านคุ้นคุ้นไอ้สัตว์
ด่านเดิมเลยนี่
คุ้นยันด่านเลยไอ้สัตว์เออ
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยกูลืมไปไอ้เหี้ยเล่นไฮโซมัส
เสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กวะเมื่อกี้ เอาสวัสดีจ้า
กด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  หรือซ่อมไม้บู
ใครโดนนะ
บู บู
เอ้ยเอ็ดเค อย่างเร็ว
ไม่เร็วได้ไงไอ้สัตว์
เอ้า
เอา
โอ้โ
อ้าว
ตอนออกเฉยมันฟ้าเสียเค้กไหมเนี่ย
ห เออ
โอ้โหด่านโอ้โห
เอ อสุดยอดไปเลย
โอ้โห
เย็ด แม่
นี่ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ใครมันเอาชุดไฟมาวะ
เออ
ไม่ใช่ฉัน
ล่อตีน ปั่นแล้ว
ไม่ใช่ฉัน
ปั่นไป จะไปดูด้วย
มึงเชื่อไหมกูเลิกเล่นก่อนด่านนี้เข้าอีกนะเว้ย
เฮ้ย
แมว
เฮ้ยเรา
แมวไหนวะ
แมว
ลินเปล่า
แมวกูขึ้น
ลิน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 
ดินจริงด้วย
The Spirit
ขึ้นไปชั้นสองแล้วนะมันอยู่ข้างล่าง
Spirit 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 เฮ้ย โดนว่าแล้วไอสัตว์
ไปไปไป
แล้วทำไมเสียงหายใจตูมันดังจังวะ
เฟส เฟส แสบตา นี่แน่
กูหากูหาไอ้ที่ซ่อมยังไม่เจอ
ลิน ลิน นี่แน
ได้รู้แล้วรู้แล้วลงข้างล่างเดี๋ยวลงข้างล่างเดี๋ยว
่ เอ้ย
เข้ามาล่างก่อน
มึงรีบซ่อมนะไอ้เหี้ยไอคิวไอคิวจุกหัวแตกเลยแหละตอนเนี้ย
เออ แสบตา นี่แน
ไป
่
ขอสามสิบนาที
อย่า
ทิว
กูยังหาเครื่องไม่เจอเลย
พี่ขอสามสิบพี่ขอสามสิบ
กูยังหาเครื่องไม่เจอแล้วจริงๆปะ
พี่ขอสามสิบนะทิว
นี่แน่ไม้ไม้หมดแบบ แสบตา
มึงก็เหลือไว้บ้าง
ใจกูเต้นเร็วอ่ะ
เจอเครื่องแล้วเดี๋ยวปิ้ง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 วิ่งมาปิ้งปิ้ง
เอ้ย เอ้ยเอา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 ยังไง
ใจกูเต้นเร็วอ่ะ
ยังไง
เฮ้ย
ยังไง
ใครวิ่งมาวะ
ยังไง
มึงเล่นกันอยู่ข้างล่างเหรอ ปั่นก่อนนะ
อย่าแล้ว
ปั่นกูปั่นในห้องน้ำเครื่องที่นี่น่าจะยากสุด
ปั่นไปปั่นไป่ปั่นไปครับปั่นไป
นี่แน แสบตาแสบ
ปั่นไป
บอกคำสั่งไว้ดิ
ตาเดี๋ยวเมื่อไหร่จะเสร็จ
ปั่นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อไหร่จะเสร็จ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เครื่องเจอ
โอ้ยเชี่ยแล้ว
อย่าจูลงมาด้านล่างอย่าจูลงมาด้านล่างจูด้านบนไปก่อน
มันจะตาม
ขอสิบนาทีขอสิบนาทีหยอกหยอกหยอก
เฮ้ย นี่แน่
ขอสามสิบวิขอสามสิบวิ
ก็อะไรมาแทนกูปั่นช้าจังวะหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อุ้ยรอบสั้นว่ะ
ไปครับหนึ่งเครื่อง
เออ
โอ้ยล้มแล้วล้มแล้วล่วงไปแล้วหนึ่งนะล่วงไปแล้วหนึ่งล่วงไป
โอ้โหล่วงไปหนึ่งคน
กู
เดี๋ยว
แล้วหนึ่ง
ช่วยเอง
โอ้โห
ช่วยได้นะ
ปั่นอยู่ ทำไมกูขึ้นช้าช้าขึ้นปกติแล้วนี่ก็เอากล่องมาผิดกล่องปะเนี่ย
ไปแล้วนะไปไหนไม่รู้
มันมองมาที่กูตามแมวกูขึ้น กูอยู่กับกูเลยไอสัตว์เอ้ย กูจู้ไงกูยิ่งจู้ไม่เป็นอยู่ไอ้เหี้ย
ให้ฮิวเลยไหมให้ฮิวเลยไหม
หิวเลยหิวเลยหิวเลย
ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
อยู่เลยมันตามกูอยู่มันตามกูอยู่ ยังอยู่กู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 
ล่องหนแล้วบอกนะ จะได้ปล่อยเครื่อง
อยู่กับกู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 
เออ สุดยอดไปเลย
กูจู้ไม่เป็นอ่ะ
โอ้ย โทษที
รอบนี้เหรอ
มึงทำเครื่องแตกเหรอสิ
เออ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เอาไปไหนซ้อมต่อ
ซ่อมซ่อมซ่อมแบกกูอยู่แบกกูอยู่แบกกูอยู่กูจะหลุดแล้ว กูจะหลุดแล้วกูจะหลุดแล้วโดนแขวนซะแล้ว
มึงไปซ่อมเครื่องตรงไหนวะสิเมื่อกี้
เครื่องเดิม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 
ซ่อม ซ่อมในห้องน้ำสองเครื่อง
ทัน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 
เอ้ยมันขึ้นบนมันขึ้นบน
ตาตาดำเหร
เห็นเอาไอ้มองมันมาแล้วมันกำลังมาเสร็จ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 
อย่องไงย่องไงอย่าวิ่งไงย่องย่องย่อง
เฟดมามันเฟดมา
บอกย่องไอ้เก่งวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยเฟดเฟดไปไหน
น่าจะเฟด
อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กูอยู่เฝ้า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 
เอ้ยเฟด เฝ้าเฝ้าไอ้สัตว์
เฝ้างั้นปั่นเฝ้างั้นปั่นไปเฝ้างั้นปั่นไป
ไปหาทิวไปหาทิวไปหาทิว
ไม่ใช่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 
วิ่งไปหาทิวแล้ว ใช่วิ่งไปทางหน้ามึงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่
ใครนั่งอยู่น่ะ
กูกูกู
ใครนั่งอยู่ไอ้สิน
โอ้โห ย
อยู่เลยไหมล่ะ
เครื่องอยู่ตรงนี้ มีตาแมวอยู่อะ
เออ
ฟันพลาดอะไรสัตว์
เออ
แป๊บนี้ตายยากเฮ้ยข้างบนไม้หายข้างบนไม้หายไปไหน
เฟส
มึงมึงรีบซ่อมนะ
เออ นี่แน่
น่าจะยาก
ปั่นไปปั่นไป่ปั่นที
นี่แน นี่แน่
หยอกหยอกหยอก ขอสามสิบวิ ล่อมันทำไมล่อมันทำไมล่อมัน หนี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 มาหนีมา
เฮ้ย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 ไม่มาไม่มาไม่มา
หนีมาหนีมาหนีมาไอ้เหี้ยไม่ไม่ไล่กูไม่ไล่กูกูอยู่นี่มันเฟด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 
ไป แมวไม่ขึ้นแมวไม่ขึ้น ขึ้นขึ้นมาหายไปแล้ว
มันเฟดพลาดมันเฟดพลาดสิน
ยันยัน
สวยสวยสวย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ข้างบนไม้แทบหมดแล้วนะระวังดีๆนะ
ไอ้ข้างบนอะไรกูโดนตีอ่ะ อุ้ยโอ้โห
เออ
แหบ
ได้อยู่ได้อยู่
เอามันตีขาดแมงมุมว่ะ
มันเอา perk อะไรมาบางทีบางอันมันไม่จำเป็นนะเว้ย
หน้ามองมา
เออ มัน
สวย
มัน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 มาหาเรา มันมาหาเรา
เครื่องบนซ่อมไปเครื่องบนซ่อมไปเครื่องบนซ่อมไป เหมือนมันวิ่งไปแถวแถวนั้นอะ แถวคนย่ออะ
รู้เปล่ารายงานมา ไอสัตว์มึงบอกกูช้าไป
เออ
เออ
ไปแล้ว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 ไป
เอ้ยไป ไปทางอื่นอย่าอย่ามาทางนี้ไปทางอื่น
แปดสิบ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 
ไปทางอื่น
โอ้ยมันเฟดมาหากูไอสัตว์
แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
มีแทงหลังไหมมีแทงหลังไหม
ไม่มี
เอาไม่ถามทุกถามคน
เฟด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 
ไปช่วย
ไม่มี
เฟด
แขวน
ไปช่วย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 
ไม่มีกูไม่มีกูไม่มี
เฟดเฟดเฟด
ไปช่วยเลยไปช่วยเลยไปช่วยเลย
เฟดเฟด
เปิดไปไหน
โอ้ยเห็นกูเฉยเลยว่ะ
เปิดประตู ออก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 
กูเฟดแรก
เก้าเก้ารอเก้าเก้ารอก่อนเก้าเก้ารอก่อนสองประตูเลย
แขวนกูแล้ว ยังไม่ขึ้นเฟดน่าจะเฟดขึ้นข้างบน
เฟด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 
เฟดขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
เฟดหาประตู เอ้ยเฟดหลอกว่ะเฟดหลอก
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างเฝ้ากูเลยอ่ะยืนเฝ้ากูเลยอ่ะ ยืนเฝ้ากูเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ได้เอาโบโลมาว่ะ เนี่ยอยู่บนเสาไปก่อน
กูได้กูได้เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้ไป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 
มันยืนเฝ้ากูเลยมันฟันกูซ้ำอีกรอบหนึ่งไอ้สัตว์
แค่นั้นแหละ
เป็นเหี้ยกับกู กูว่ามันไม่ไม่น่าจะปล่อยกูได้แหละ ยืดสุดใจกูยืดสุดใจ
ยื้อไว้
มันอยู่
ตู้มันเก้าเก้า
ยื้อไว้
ข้างล่างเนี่ย
เนี่ยสิน
ตรงบันไดใครเดินลงมาบันไดอ่ะเห็นอยู่ มันอยู่ข้างล่างเนี่ยเหี้ยบันไดเนี่ยสัตว์ตีบันได
ช่วยช่วยช่วย วิเทศหน่อยจะตาย
ต้อง trade ต้อง trade อ่ะต้อง trade อ่ะ
กูไม่น่ารอด
เข้า
ไม่น่ารอด
แสบตาแสบตา
ไม่น่ารอดเร็ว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 
เออ ช่วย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 เร็วช่วยช่วยช่วย
เออขึ้นทางไหนวะ
ช่วยตามอยู่มันตามอยู่มันตามอยู่
ไปขึ้นไป ขึ้นบนไปขึ้น่ไปขึ้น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 ไป
นี่แน มันตามอยู่มันตามอยู่
วิ่งไป วิ่งไปไปขวาขวาขวาเลี้ยวขวา
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
เลี้ยวขวาตรงไปตรงไปตรงไปเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยพี่เก่งรอดไหมชิบหาย
อุ้ยโอ้
อุ้ย
พี่กันมานี่พี่กันมานี่พี่กันมานี่
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่
ทำ
โนวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่โนวันเอ
ไม่ใช่ไม่ใช่โนวันไม่ใช่โนวัน
เฮ้ยเฮีย
โดนตีทีเดียวล่วงเลยนะเมื่อกี้
เฮีย
บอกไว้ก่อน
โอ้โห
เฮียเรียบร้อย
โมลี่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เหลือเฮียอะไรโมนี้กูเนี่ย
perk perk ลิน perk ชื่อ perk ชื่ออะไรวะอัน
ปล่อยเลยออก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 พี่กันออกเลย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 ไม่เป็นไรออกเลย